Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world จะมีบ้างไหมและใครสักคนดาวออกมา step into my world If you really wanna be my love word three words eight letters say it I love you ทำไมต้องน่ารักขอเพียงแค่ผมบลอนด์ไว้ก่อน เวลาผมพูดอะไรก็ตามคุณก็แค่งอนไว้ก่อน right You got my back show me that ไม่ว่าตอนไหน I've been dreaming of you tonight บนฟากฟ้าฉันมองดูว่าตอนนี้เธออยู่ไหน ถ้ามีจริงก็คงดี ฉันยังรอเธอตรงนี้โปรดช่วยมาบำบัดใจของฉันไปเธอช่วยบอกฉันทีว่าคนจะทำฉันได้ ตอนนี้มันรู้สึกว่าเริ่มที่จะไม่มั่นใจทุกครั้งที่หันไป ผู้คนก็เปลี่ยนผันไป Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ คล้ายๆว่าทุกๆอย่างเปลี่ยนเป็นสีเทาเดินบนไปทุกๆทางแต่ก็กลับมาที่เก่าเหมือนเดิมในทุกๆเช้าที่ตื่นมา มองหาความรักที่ใครสักคนพร้อมจะหยิบยื่นมาใครสักคนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ต้องมีมากมายแค่เป็นคนดีและยิ้มง่าย Come on baby girl just give me a chance. Sometimes I feel like I'm walking in the rain trying to wash away the pain. No I ain't got no Range Rover I'm just a thug the soldier that's what I show ya. บางคนก็เฝ้ามองหาแต่ความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปและความรักของฉันล่ะมันอยู่แห่งหนใด So who in the hell care ใครจะสนใจ Believe me when I told you that I need a girl มันก็คงเหมือนที่ทุกๆคน I wanna be a thug Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ
I need a girl who can be with me all day all night ว่าจะได้กับพี่ Yeah anything you need let me know รักเธอจะตายเหมือน Stitch กับ Lilo ผมเป็นผู้ชายธรรมดาเจ็บลิโพและไม่ติดหรูผมไม่นั่งหรอก limo เราจะนั่งอยู่ชายหาดซิปเลียวและขับรถชมเมืองอยู่บนฟีโน Yeah นั่นใช่คุณหรือเปล่าผมตามหาเนื้อคู่นั่นใช่คุณหรือเปล่า Yeah ฮะต้องทำบุญหรือเปล่า ถึงจะได้คบคุณผมต้องมีทุนหรือเปล่า Yeah ฮะแค่ต้องการคนมาแคร์กัน แชร์กันแคร์กันเรามาดูแลกัน ไม่ใช่นักร้องเกาหลี ไม่ใช่แต่อย่างถ้าน้องคบกับพี่รับรองไม่มีแปรผันก็แค่ผู้ชายหลั่นล้าจะสละโสดผมไม่ได้เลวต่ำช้าเหมือนกับนักโทษอยากได้อะไรจัดให้ไม่มีขัดใจใช่คุณดูเพลงเอลซิกจัดไป
ฉันเพียงต้องการแค่ใครสักคนที่จะเข้าใจ แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลงครั้งใด ก็ยังเฝ้ารอ Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole Wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ No matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ
โอ้ย